สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือวันที่ 6 มิถุนายน 2564 นะคะ นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ Sayrung ปอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ปอกเรียบร้อยแล้วที่ Sayrung เก็บมาจากสวนเมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 พฤษภาคม 2564 นะคะ วันนี้คือวันที่ 6 มิถุนายน 2564 เขายังไม่ได้งอมเต็มที่นะคะ แต่ว่าลูกเขาช้ำนะคะ ต่อจาก EP ที่แล้วนะ Sayrung ก็เลยต้องปอกเปลือกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดกันก่อนนะ เนี่ยค่ะ เม็ดบางมากค่ะ เนี่ยเม็ดบางมาก เนี่ยค่ะ เม็ดแบบ slimming มากค่ะคุณค่ะ เม็ดแบบเหมือนไม่มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ เหมือนแบบว่าจะเอาไปขยายพันธุ์อีกไม่ได้อ่ะ เม็ดบางมากนะคะ เม็ดบางมากแล้วก็เนื้อเยอะ ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เนื้อเยอะ สีสวยนะคะ ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เนื้อเยอะ สีสวยเม็ดบางมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน เดี๋ยวเราจะชิมกัน โอเคไหม นี่ค่ะ เดี๋ยว Sayrung ต้องกลับหน้ากล้องก่อน เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง Sayrung ต้องเก็บแว่นแบบนี้จะกลายเป็นป้าแว่นนะคะ เห็นไหมคะ มา เรามาชิมกันว่ามะม่วงของเรารสชาติเป็นยังไงบ้าง ดูหน้าแล้วก่อนนะคะ มีความเปรี้ยวหลงเหลือค่ะ ทำไมถึงมีความเปรี้ยวหลงเหลือ ก็อย่างที่ Sayrung บอกว่าเขายังไม่สุกดี เพราะว่าที่ Sayrung รีบปอกเนี่ย เพราะว่าเขาช้ำ ถ้าเราปล่อยนานไปกว่านี้เขาก็จะช้ำมากกว่าเดิม เราก็เลยปอกกิน สีสวยสดใสใช้ได้ แต่ว่าเปรี้ยวค่ะ ยังเหลือความเปรี้ยวอยู่เนี่ยค่ะ สีสวยสดใสใช้ได้ แต่ว่ายังเหลือความเปรี้ยวอยู่ เนื้อก็ดีนะคะ นี่เห็นไหม เห็นความขาวอยู่ข้างในไหมคะ คือมันยังสุกไม่หมดอ่ะ คุณเห็นเนื้อสีขาวปนกันอยู่ใช่ปะ เนี่ยค่ะ นี่ตรงกลางอ่ะ เห็นปะ ความเปรี้ยวยังเหลืออยู่เลย ตาเป็นเม็ดกุจีเลยค่ะ ยังมีความเปรี้ยวหลงเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าเขายังงอมไม่หมดอ่ะ นะคะ นี่เห็นปะ มีสีขาวเหลือ ไอ้ตรงสีขาวที่เหลือนั่นนะคะ คือมันยังสุกไม่หมดไง แต่เราต้องกิน เป็นมะม่วงสุกที่ยังมีความเปรี้ยวหลงเหลืออยู่ แต่รสชาติดีนะ นี่ถ้านางแบบว่าสุกพอดี งอมใช้ได้เนี่ย นางยังมีความเปรี้ยวหลงเหลืออยู่โอ้ยฉันเปรี้ยวมากเลยค่ะ คือนางเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เนอะปะตอนที่มัน ดิบมันก็เปรี้ยวอยู่แล้ว พอมันงอมแล้วมันสุกยังไม่หมดมันก็มีความเปรี้ยวหลงเหลืออยู่อ่ะ นางมีความเปรี้ยวเหลืออยู่เยอะมากเลยค่ะโอ้ย อันนี้คือลูกเล็กนะ ที่ Sayrung กินแล้วมีความเปรี้ยวเหลืออยู่นั่นคือลูกเล็กค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินลูกใหญ่ เนี่ยค่ะนี่คือลูกใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมลูกใหญ่ดู ลูกใหญ่ก็มีความเปรี้ยวเหลือค่ะดูนะ Sayrung บอกเลยว่าหนึ่ง คือ Sayrung อ่ะจำเป็นต้องเก็บมาวันที่30เพราะว่า Sayrung ไม่ได้ไปสวนอีกถูกไหม แต่จริงๆแล้วถ้า Sayrung ได้มีโอกาสไปสวนอีกนะคะ หมายถึงว่าวันอาทิตย์เนี้ยสมมุติว่าวันอาทิตย์นี้ Sayrung อยู่ที่สวนแล้ว Sayrung เพิ่งเก็บมานะแล้วเอามาบ่มนะ Sayrung ว่ามันจะโอเคเลยนะ มันจะไม่เปรี้ยวแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเก็บมาตอนที่เขายังไม่พร้อมจะบ่ม พอเราเอามาบ่มปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับมีความช้ำเกิดขึ้นพอมันมีความช้ำเนี่ยเราก็บ่มต่อไม่ได้ละเพราะว่าถ้าบ่มต่อนี้นางก็จะเน่า เราก็เลยต้องเอามาชิมแล้วเราก็ได้รู้เลยค่ะว่า นางยังมีความเปรี้ยวเหลืออยู่เยอะมากอ่ะดูดิ เนี่ยค่ะนางยังมีความเปรี้ยวเหลืออยู่เยอะมากน้ำดอกไม้เนี่ยค่ะ Sayrung เปรี้ยว เลยกลายเป็นมะม่วงสุกที่ยังมีความเปรี้ยวหลงเหลืออยู่ โอเค กินให้ดูพอหอมปากหอมคอแค่นี้แหละ Sayrung ไม่ไหวแล้ว สุงเปรี้ยวมาก โอเคนะคะ อ่ะ สีสันสดใสค่ะ แต่ว่าใช้คำว่าเก็บไม่แก่เก็บไม่แก่ พอเอามาบ่มแล้วเหมือนกับผิวเขาช้ำอ่ะ ซึ่งต่อให้ Sayrung เก็บแก่ผิวเขาก็น่าจะช้ำ กลายเป็นว่าสองลูกที่มันเหลือค้างอยู่ในต้นให้เราได้กินหลังจากที่เหลือจากเจ้านกเจ้ากระรอกที่มันกิน มันอาจจะกินของอร่อยหรือมันอาจจะกินของไม่อร่อยก็ได้เราไม่รู้นะ แต่ว่า ทั้งต้นเนี่ยมันเหลือ2ลูกนะคะ แล้วพอ Sayrung เอามาบ่มแล้วเนี่ยมันก็มีความช้ำพอเอามาปอกนี่ก็กลายเป็นว่าเขายังมีความขาวเหลืออยู่เห็นปะ ยังมีความขาวเหลืออยู่ก็เลยหลงเหลือความเปรี้ยวอยู่แบบว่า กินแล้วเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ Sayrung จะทำใหม่ คิดใหม่ทำใหม่กับมะม่วงน้ำดอกไม้ของ Sayrung หนึ่งต้องทำให้ได้ผลผลิตเยอะขึ้นสองต้องทำให้รสชาติอร่อยโอเคเนาะ โอเคสำหรับปีนี้ การผลิต 2564 63/64 ของมะม่วงน้ำดอกไม้ที่สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีนะคะ รสชาติอร่อยนะแต่ความเปรี้ยวยังไม่หายอ่ะเลยกลายเป็นอร่อยแบบเปรี้ยวหลับตาเลยค่ะโอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ